สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2023 การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมไปอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีกไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป1คู่ ก็เป็น FC โคโลนครับที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 5-2 สรุปตารางคะแนนครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกแข่ง 31 นัดมี 65 คะแนน อันดับ 2 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแข่ง 31 นัดมี 64 คะแนน อันดับ 3 อาร์เบไลป์ซิกแข่ง 31 นัดมี 57 คะแนน อันดับ 4 เป็นยูเนียนเบอร์ลินแข่ง 31 นัดมี 56 คะแนน FC โคโลนครับที่เมื่อคืนเก็บเพิ่มได้ 3 คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 แข่งไป 32 นัดมี 41 คะแนน ด้านโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 16 สตุตการ์ดแข่ง 31 นัดมี 28 คะแนน อันดับที่ 17 โบคุมแข่ง 31 นัดมี 28 คะแนน และอันดับที่ 18 ครับเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินแข่งไป 32 นัดมี 25 คะแนน เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาของอิตาลีครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 1 คู่ ก็เป็นลาซิโอครับที่เปิดบ้านเสมอกับเรเช่ไป 2-2 สรุปตารางคะแนนกัลโช่ซีเรียอาครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์ไปแล้วก็คือนาโปลีครับแข่ง 34 นัดมี 83 คะแนน อันดับ 2 ยูเวนตุสแข่ง 34 นัดมี 66 คะแนน ลาซิโออยู่อันดับที่ 3 ครับแข่ง 35 นัดมี 65 คะแนน อันดับ 4 เป็นอินเตอร์มิลานแข่ง 34 นัดมี 63 คะแนน ในส่วนครึ่งล่างของตารางครับเลเช่นั้นอยู่อันดับที่ 16 แข่ง 35 นัดมี 32 คะแนน ส่วน 3 อันดับสุดท้ายโซนตกชั้นครับอันดับที่ 18 เป็นสเปเซีย แข่ง 34 นัดมี 27 คะแนน อันดับที่ 19 เครโมเนเซ่แข่ง 34 นัดมี 24 คะแนน และอันดับที่ 20 ครับเป็นซามโดเรียแข่งไป 34 นัดมี 17 คะแนน มาดูผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนครับเมื่อคืนก็มีลงแข่งขันกัน 1 คู่ ผลปรากฏว่าเรอัลมายอร์กาครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกาดิสไป 1-0 สรุปตารางคะแนนลาลิก้าลีกของสเปนครับจ่าฝูงก็ยังเป็นบาร์เซโลนาแข่ง 33 นัดมี 82 คะแนนแอตเลติโกมาดริดครับอยู่อันดับที่ 2 แข่ง 33 นัดมี 69 คะแนน อันดับ 3 เป็นเรอัลมาดริดครับแข่ง 33 นัดมี 68 คะแนน อันดับ 4 เรอัลโซซิดาดแข่ง 33 นัดมี 61 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับคู่ที่แข่งขันไปเมื่อคืน อันดับที่ 12 ครับเรอัลมายอร์กาแข่ง 34 นัดมี 44 คะแนน และอันดับที่ 15 เป็นกาดิสแข่ง 34 นัดมี 35 คะแนน ส่วนโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 18 เกตาเฟ่แข่ง 33 นัดมี 34 คะแนน อันดับที่ 19 เอสปันยอลแข่ง 33 นัดมี 31 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นเอลเช่ครับแข่ง 33 นัดมี 16 คะแนน ข้ามมาที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับเมื่อวานก็มีลงเตะกันไป1คู่ก็เป็นลองส์ครับที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแลงส์ไป2-1 สรุปตารางคะแนนลีกเอิงครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยแข่งไป34นัดมี78คะแนนอันดับ2ครับลองส์ที่เมื่อคืนเก็บเพิ่มได้3คะแนนทำคะแนนไล่จี้ขึ้นมาโดยแข่งไป35นัดมี75คะแนน อันดับ3เป็นโอลิมปิกมาเซยแข่ง34นัดมี70คะแนนอันดับ4โมนาโกครับแข่ง34นัดมี64คะแนน ส่วนแลงส์ครับอยู่อันดับที่10แข่งไป35นัดมี50คะแนนด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น4อันดับสุดท้ายอันดับที่17นองส์แข่งไป34นัดมี32คะแนนอันดับที่18อันชักซิโอแข่งไป34นัดมี23คะแนนอันดับที่19ทรัวสแข่งไป34นัดมี22คะแนนและอันดับที่20ครับเป็นอองเช่แข่งไป34นัดมี14คะแนนต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลเอเรอดิวิซีลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับเมื่อวานก็มีลงเตะกัน1คู่ก็เป็น FC ทเวนเต้ครับที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะ NEC ไนเมเจนไป4-0 สรุปตารางคะแนนเอเรอดิวิซีลีกครับจ่าฝูงเฟยนูร์ดแข่งไป31นัดมี76คะแนนตามมาด้วย PSV ครับแข่ง31นัดมี68คะแนนอาแซกอยู่อันดับที่3ครับแข่ง31นัดมี63คะแนน อันดับที่4เป็นเอแซอักมาแข่ง34นัดมี61คะแนนส่วน FC ทเวนเต้ครับอยู่อันดับที่5แข่งไป32นัดมี58คะแนนส่วน NEC ในเมเจนครับก็ยังคงอยู่อันดับที่10โดยแข่งไป32นัดมี38คะแนนด้านโซนตกชั้น3อันดับสุดท้ายครับอันดับที่16 Excelsior แข่ง31นัดมี28คะแนน อันดับที่17โกลดิงเก้นแข่ง31นัดมี18คะแนนและอันดับที่18เป็นแคมบูแข่ง31นัดมี16คะแนน เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลในทวีปกันบ้างครับเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่นครับเมื่อวานก็มีลงฟาดแข่งกัน1คู่ผลปรากฏว่า FC โตเกียวครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคาวาซากิฟอนตาเร่ไป2-1 สรุปตารางคะแนนเจลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นวิเซลโกเบแข่ง12นัดมี26คะแนนตามมาด้วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับแข่ง12นัดมี24คะแนนอันดับ3นาโกย่าแกรมปัสแข่ง12นัดมี23คะแนน อันดับ4ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาครับแข่ง11นัดมี23คะแนนส่วนคาวาซากิฟอนตาเร่ครับอยู่อันดับที่6แข่ง13นัดมี18คะแนน FC โตเกียวขึ้นมาอยู่อันดับที่8ครับแข่ง13นัดมี18คะแนนด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดู3อันดับสุดท้ายอันดับที่16คาชิวะเรโซแข่ง12นัดมี11คะแนนอันดับที่17กัมบะโอซาก้าแข่ง12นัดมี7คะแนนและอันดับที่18เป็นโยโกฮาม่า FC แข่ง12นัดมี6คะแนนเรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลลีกในบ้านเรากันบ้างครับอย่างฟุตบอลลีโวไทยลีกเมื่อวานก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลลงเตะครบทั้ง8คู่เรามาไล่เรียงกันไปเป็นคู่ๆเลยครับ เริ่มที่แชมป์ครับอย่างบุรีรัมย์เปิดบ้านถล่มเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป4-0 ส่งนครราชสีมาตกชั้นไปอย่างเป็นทางการ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดไป1-1 ลำพูนวอริเออร์ครับเอาชนะการท่าเรือไป3-1 เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเอาชนะราชบุรี FC ไป4-0 โปลิสเทโรครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป2-1 บีจีปทุมเปิดบ้านเฉือนเอาชนะชลบุรี FC ไป1-0 พีทีประจวบ FC ครับเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป2-0 และ 2 ทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็คือหนองบัวพิชยะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลำปาง FC ไป1-0 สรุปตารางคะแนนไทยลีกครับหลังจากจบการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมแชมเปี้ยนครับก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโดยแข่งไป 30 นัดมี 74 คะแนน รองแชมป์ก็คือแบงคอกยูไนเต็ดครับแข่ง 30 นัดมี 62 คะแนนอันดับ 3 เป็นการท่าเรือครับแข่งไป 30 นัดมี 52 คะแนนอันดับ 4 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 30 นัดมี 50 คะแนน บุรีรัมย์และแบงคอกยูไนเต็ดครับจะได้สิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติในฤดูกาลหน้าส่วนการท่าเรือครับได้สิทธิ์ไปเล่นรอบเพลย์ออฟเรามาดูครึ่งล่างของตารางกันบ้างครับทีมที่ตกชั้นไปสู่ไทยลีก 2 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 14 เป็นนครราชสีมามาสด้า FC แข่งไป 30 นัดมี 29 คะแนนอันดับที่ 15 หนองบัวพิชยะครับแข่ง 30 นัดมี 21 คะแนนและอันดับที่ 16 เป็นลำปางแข่ง 30 นัดมี 19 คะแนนกอดคอกันตกชั้นไปสู้ใหม่ในฤดูกาลหน้าครับ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ